โปรแรงแซงโค้งจองแค่ 999 รับส่วนลดทันที 5,000 บาท ยังมีโปรช่วยผ่อนอีก 50,000 บาท ยังไม่หมดนะคะ ยังมาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% เท่านั้นค่ะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะกระบะเชิงครอบครัวนะคะสำหรับ 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 กันเลยทีเดียวนะคะ กับราคาแค่ 619,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆ สีขาวนานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของกระบะเชิงลุยกันบ้างนะคะ ใครที่เป็นสายลุยนะคะกับ Smart Cab 4x4 คันนี้นะคะ เป็นปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่แบบอยากจะหาในส่วนของรถกระบะเที่ยวก็ได้ทำงานก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาเลยค่ะ มาดูในส่วนของรถครอบครัวของเรากันบ้างนะคะ กับราคาเริ่มต้นที่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Fortuner ปี 2016 นะคะ บอกเลยว่าได้คุ้มมากๆสำหรับราคานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไมล์หลักหมื่นเราก็มีเหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของ Honda กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda HR-V นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ตัวท็อปสุดกันเลยทีเดียวนะคะ ปี 2020 นะคะคันนี้นะคะ ใครที่แบบอยากจะได้ในส่วนของ Honda อยู่นะคะ ตัวนี้นานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะแล้วได้ในส่วนของตัวท็อปสุดไปด้วยนะคะ กับราคาอยู่ที่ 839,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของรถ Toyota Altis กันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเรามาพร้อมกับราคาสุดปังสุดพิเศษนะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2018 กันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งโฉม Minor Change ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ของเรานะคะออกรถฟรีดาวน์ได้ทุกคัน มาดูในส่วนของเก๋งซีดานกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถเก๋งแบบหรูๆนะคะ กับ Toyota Camry คันนี้นะคะ ปี 2017 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้สายครอบครัวนะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ บอกเลยว่าหรูมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ ที่จะเป็นในส่วนของ VIP มาให้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้เบาะหนังกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ออกในส่วนของสีแบบเทาๆนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ไม่เลอะนะคะ กว้างมากๆนะคะ นี่ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ อยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปี 2017 ค่ะ โปรแรงแซงโค้งนะคะ บอกเลยว่าโปรสุดคุ้มแบบนี้นะคะ เรายังมีให้กับคุณลูกค้านะคะ บอกเลยว่าหมดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้รถสวยๆ ไว้ใช้งานนะคะ รีบโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 0611781999 ค่ะ รีบโทรมานะคะ